สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าให้คำสัญญากับมนุษย์ และยืนยันค้ำประกันด้วยคำสาบานในพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ฝ่ายมนุษย์นั้นเป็นผู้มารับคำสัญญานี้โดยพระคุณ ไม่ต้องให้คำสัญญาอะไรทั้งสิ้นกับพระเจ้าเลย เพราะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษเนื่องจากเป็นคนบาปนั้น ได้รับโดยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอด ที่พระเจ้าทรงส่งมาตามพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ให้คำสัญญาและสาบานกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ตั้งแต่สมัยอับราฮัมบรรพบุรุษมาแล้ว เป็นสัญญาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง และสาบานในนามของพระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าเที่ยงแท้เพียงพระองค์เดียว พระองค์ให้คำสาบานเพื่อยืนยันอย่างมั่นคงว่า พระองค์ทรงรักษาคำสัญญานั้นไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่โกหกไม่เปลี่ยนแปลง ฝ่ายมนุษย์นั้นเป็นผู้มารับคำสัญญานี้โดยพระคุณ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องให้คำสัญญาอะไรทั้งสิ้นกับพระเจ้าตามเงื่อนไข เพราะพระเจ้าทรงทราบดีว่า มนุษย์นั้นจิตใจไม่มั่นคง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่รู้ว่าวันละกี่หน เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตั้งกฎเกณฑ์ให้มนุษย์มารับความรอดตามคำสัญญานี้ โดยพระคุณความรักของพระองค์ เพียงแค่เปิดใจ วางใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของตนเท่านั้น เขาก็จะได้รับทุกสิ่งตามพันธสัญญานี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าเขาจะมีอารมณ์ความรู้สึก ความประพฤติที่เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเท่าไหร่ หลังการวางใจต้อนรับพระเยซู พระผู้ช่วยให้รอดตามสัญญานี้แล้วก็ตาม พระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ หก ข้อที่ สิบสามถึงสิบแปด ว่า ตอนที่พระเจ้าทำสัญญากับอับราฮัมนั้น พระองค์สาบานโดยอ้างถึงตัวเอง เพราะไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์อีกแล้ว พระองค์พูดว่าเราจะอวยพรเจ้า และจะให้ลูกหลานของเจ้าทวีคูณมากยิ่งขึ้น อับราฮัมก็ได้รับตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ หลังจากที่เขารอคอยด้วยความอดทน เมื่อคนเราจะสาบานกันก็จะอ้างถึงผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าตน เพราะคำสาบานทำให้คำพูดของเขาน่าเชื่อถือ และจะหยุดการโต้เถียงทุกอย่างลง พระเจ้าก็ได้สาบานเหมือนกัน เป็นการรับรองคำสัญญาของพระองค์ เพื่อทายาทของคำสัญญาจะได้แน่ใจว่า พระองค์จะไม่มีวันเปลี่ยนใจอย่างเด็ดขาด ดังนั้นพระเจ้าได้ให้เราทั้งคำสัญญาและคำสาบานทั้งสองอย่างนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะพูดโกหก ดังนั้นเราที่ได้หนีมาพึ่งความหวังที่พระองค์ยื่นให้นั้น จะได้มีกำลังใจอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว จงมั่นใจเถิดว่าท่านรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษอย่างแน่นอนแล้ว ไม่ว่าความเชื่อของท่านจะขึ้นขึ้นลงลง สูงบ้าง ต่ำบ้าง ซื่อสัตย์บ้าง ไม่ซื่อสัตย์บ้างก็ตาม จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตาม แต่พระเจ้าผู้ทรงให้คำสัญญานี้ได้สาบานด้วยพระองค์เอง พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงเด็ดขาด พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความซื่อสัตย์เป็นนิจ ในพระองค์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าอวยพระพรครับ